สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ โดยวันนี้ครูก็จะมาแนะนำนักเรียนนะคะ เขียนโปรแกรมนะคะให้กับแอปพลิเคชันของเรานะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะ เราเขียนโปรแกรมนะคะค้างไว้ในส่วนของ Intro มันก็จะมีหน้าเมนูนะคะที่เราเนี่ยนะคะก็จะมีโปรแกรมบางส่วนอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไม่ไปยุ่งกับเขาเนาะ ส่วนหน้าอื่นๆนะคะ ที่ครูพูดถึงเนี่ยก็คือหน้าเกี่ยวกับข้อมูลของผู้จัดทำแล้วก็ข้อมูลที่เป็นในส่วนของคู่มือการใช้งานรวมถึงบทเรียนส่วนนี้นะคะ ที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของหน้าเมนูกันค่ะ ปุ่มโปรแกรมนะคะที่เราจะเขียนเนี่ยนะคะ ก็จะมีปุ่มบทเรียนคณิตศาสตร์น่ารู้ของเรานะคะเริ่มต้นนะคะเราจะเขียนโปรแกรมให้กับปุ่มบทเรียนนะคะ นั่นก็คือ content นั่นเองนะคะ อย่างที่ครูบอกก็คือปุ่มเนี่ยเราสามารถแก้ไขนะคะเป็นชื่อต่างๆได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่แก้ก็มันก็จะเป็น button 1 2 3 อะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าเราต้องจำให้ดีว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนนะคะ อย่างปุ่มแรกนะคะครูก็จะเขียนโปรแกรมให้กับ content นะคะครูก็เลือกนะคะ เมื่อกดปุ่ม content นะคะ เราก็ไปเลือกนะคะ navigate to ตรง control เนี่ยค่ะเหมือนเดิมเลยเอามาใส่ to อะไรนะคะ to content 1 ใช่ไหมคะ เพราะว่าหน้า content ของเราหน้าที่ 1 เราจะไปหน้านั้นกัน ต่อไปนะคะ ปุ่มที่ชื่อว่าคู่มือการใช้งานนะคะครูตั้งไว้ว่า button advice ครูก็เลือกนะคะ เมื่อคลิก button นะคะ ปุ่มคู่มือการใช้งาน เราก็ไปที่ปุ่ม control เหมือนเดิมนะคะ ว่าเราจะให้ไปที่ไหนนะคะ เราก็ต้องไปหน้า advice ใช่ไหมคะ ลิงก์แบบนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ วิธีการที่เรากดแต่ละปุ่มออกมาเนี่ยนะคะ ถ้าเราเข้าใจคอนเซปต์ของมันแล้วเนี่ยนะคะ เราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็กด duplicate ได้นะคะ เพื่อการทำซ้ำนะคะ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายที่เราจะเขียนโปรแกรมให้กับเขานั่นก็คือ about me นะคะ ก็คือเกี่ยวกับผู้จัดทำนะคะ แล้วก็ให้ลิงก์ไปหน้า about me แบบนี้นะคะ ส่วนปุ่ม test นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในคลิปต่อไปนะคะ เราก็ทำในคลิปนี้ให้สำเร็จก่อนนะคะ ในส่วนหน้าของ about me ในส่วนหน้าของ about me นะคะ ที่เราจะเขียนโปรแกรม คือตอนนี้เราควบคุมทั้งหมด 1 2 3 ปุ่มแล้วนะคะ ยกเว้นแบบทดสอบนะ 3 ปุ่มแล้ว แล้วเราก็จะไปหน้า about me ของเรา หน้า about me ของเรามีปุ่มนะคะ กลับสู่เมนูหลักนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องวิ่งมาหน้านี้ก็คือหน้าเมนูนั่นเอง เราก็จะเขียนโปรแกรม about me ในที่นี้นะคะ เมื่อคลิกปุ่มนะคะ button 7 แล้วก็ให้ navigate to หน้าเมนูของเรานั่นเองนะคะ ส่วนหน้า Advice นะคะ ก็มี 1 ปุ่มเหมือนกันนะคะ หน้าคำแนะนำของเราก็เป็น button ที่ 8 นะคะ Control Navigate to เมนูเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า 2 หน้านี้ไม่ได้มีอะไรเยอะมาก ก็คือแค่ว่าเข้ามาดูแล้วก็ย้อนกลับหน้าเมนูเท่านั้นนะคะ ส่วนในหน้า Content ก็คือหน้าแรกของบทเรียนของเรานั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่เพียง 2 ปุ่มก็คือกลับสู่เมนูกับถัดไป ทีนี้ในหน้านี้ก็คือ button 9 คือกลับสู่เมนู และ button 10 คือถัดไป เราก็จะมาเขียนโปรแกรมให้เขา โดยไปที่บล็อกเหมือนเดิม เราก็เลือก button 9 นะคะของเรา when button 9 นะ button 9 ของเรา แล้วก็ไปที่ navigate to อะไร to เมนู 9 กับเมนูและ 10 แล้วก็กด duplicate ได้เลย 10 ไปไหน 10 ไปที่ content 2 เพราะว่าถัดไปก็คือจาก 1 ไป 2 เราจะลองทดสอบก่อนสักครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ กด Web Preview แล้วก็สมมติกลับสู่เมนูก็มาแล้วนะคะ ไปหน้าเนื้อหา กดถัดไปมาหน้าที่ 2 แล้ว หน้าที่ 2 ยังไม่ได้ใส่ปุ่มอะไรนะคะ ประมาณนี้ ในหน้าที่ 2 ของเรา ก่อนหน้าคือ button 11 button 12 คือกลับสู่เมนู และ 13 คือถัดไป 11 คือก่อนหน้า 11 คือก่อนหน้า ก่อนหน้าของเราก็คือ content 1 ส่วน 12 คือกลับสู่เมนูหลัก ก็จะต้องไปเมนู 13 คือถัดไป ก็ต้องไป content 3 นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วในส่วนของหน้า content 2 ส่วนหน้า content 3 เรากลับไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง หน้า content 3 เนี่ยนะคะ ก็จะมีปุ่มเยอะหน่อยก็คือมีในส่วนของแบบฝึกหัด ครูก็จะยังไม่พูดถึงตรงนี้นะ ครูขออนุญาตไล่ปุ่มด้านล่างให้สำเร็จก่อน ครูก็จะไปก่อนหน้า 14 15 และ 16 นะคะ 14 14 ก่อนหน้าก็ต้องไป content 2 15 กลับสู่เมนูหลัก ต้องไปเมนู และ 16 คือถัดไป ก็ต้องไป content ที่ 4 ต่อไปหน้าสุดท้ายของ content ของเรานะคะ จะมีอยู่เพียง 2 ปุ่มเมนูเท่านั้นนะคะ ก็คือ ปุ่มก่อนหน้า แล้วก็ปุ่มกลับสู่เมนูหลักนะคะ ก่อนหน้าก็ต้องไป 3 แล้วก็กลับสู่เมนูหลักก็คือไปหน้าเมนูของเรานั่นเอง ก็คือ button ที่ 17 กับ 18 นะคะ เราก็ไปเขียนโปรแกรมนะคะ 17 ไป ก่อนหน้านะคะ ไปก่อนหน้านั่นก็คือ content 3 ส่วน 18 ไป หน้าเมนู โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนนี้เป็นอันว่าสำเร็จนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ให้ครบนะ ก็จะมีส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยที่เป็น ตรง test score ของเราเนี่ย ที่จะต้องใส่ปุ่มด้านล่างนะคะ ก็จะมีหน้านี้ อีกหนึ่งหน้า ใส่ไปเลยแล้วกันนะคะ ไปที่บล็อก เมื่อกดปุ่มนี้ให้ไปที่ หน้าเมนูของเรา โอเค เรียบร้อย นะคะสำหรับการใส่กดปุ่มลิงก์ต่างๆนะคะ ส่วนหน้าที่เป็นแบบทดสอบเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีปุ่มด้านล่างอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้อง ค่ะ เราก็จะเขียนนะคะ โปรแกรมควบคุมนะคะ แบบทดสอบชุดนี้นะคะ ที่เป็นคำถามระหว่างบทเรียนของเรานะคะ ซึ่งเป็นคำถามแบบตัวเลือกนะคะ วิธีการก็คือครูเนี่ยนะคะได้แก้ไขนะคะ ชื่อปุ่มนะคะ แต่ละปุ่มแล้วก็เป็นปุ่มกปุ่มขอ ปุ่มคอ และก็ปุ่มนอ แบบนี้นะคะ เราดูคำตอบนะคะ จากคำตอบข้อนี้ก็คือข้อคอควายเนี่ยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะไปใส่ label นะคะ ให้กับ ส่วนนี้ด้วยนะคะ ส่วนที่เป็น คำถามชวนคิดของเราเนี่ยนะคะ เราตั้ง label ตรงนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็เอาข้อความออกนะคะ แล้วเราก็ปรับนะคะ ปรับฟอนต์ ปรับสีฟอนต์นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะให้แสดงคำตอบตรงนี้ว่ามันถูกต้องหรือว่าไม่ถูกต้องนะคะ อ่ะ เราเริ่มต้นนะคะ ไปเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ พอเราจะเขียนโปรแกรมเราก็ไปที่ button กอไก่นะคะ เรารู้แล้วว่ากอไก่ไม่ถูกต้อง เราก็ when เมื่อคลิกปุ่มกอไก่ นะคะ ให้เซตอะไร set label นะคะ ซึ่งอันนี้ของเราก็คือเป็น label 2 นะคะ set label 2 เป็น text ก็คือข้อความนั่นเอง ให้แสดงข้อความนะคะ ใน label ว่า ไม่ถูกต้อง เพราะกอไก่ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะถูกต้องคือคอควาย จากนั้นนะคะเราก็ทำการ duplicate ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็น ขอไข่ก็ไม่ถูกต้อง เห็นไหมคะ ง่ายเลยทีนี้ ขอไข่ไม่ถูกต้องเหมือนกัน ต่อไปนะคะ ส่วนที่เป็น คอควายคอควายถูกต้องนะคะ เราเปลี่ยนตรงนี้นะ เป็นคอควาย แล้วก็เปลี่ยนข้อความเป็น ถูกต้อง ส่วนงองูนะคะ เรากด duplicate แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นงองู แล้วก็อะไร ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะ ปุ่มโปรแกรมนะคะ ที่อยู่ในบทเรียน แล้วก็อยู่ในหน้าอื่นๆ ที่ไม่ได้มีฟังก์ชันของการคำนวณใดๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูการทำงานนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ตั้งแต่ในหน้าเมนูของเราเลยนะคะ ไปที่ดีไซน์ แล้วก็หน้าเมนูของเรา แล้วเราก็ทำการกด Web Preview เราจะไปในหน้าของส่วนผู้จัดทำก่อน เพราะว่าในหน้านี้ไม่มีอะไร โอเคนะคะ ลิงก์มาถูกหน้าผู้จัดทำ แล้วก็กลับสู่เมนู ส่วนคู่มือการใช้งาน ก็มาหน้าคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็กลับสู่เมนู ถูกต้อง ส่วนแบบทดสอบเรายังไม่ได้ใส่ลิงก์นะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของบทเรียนที่เป็นคณิตศาสตร์น่ารู้ของเรา โอเค มาในหน้าแรก ถูกต้อง จากนั้นนะคะ กลับสู่เมนูหลัก กลับได้นะคะ ไปหน้าถัดไป โอเค ต้อง ถัดไปหน้านี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนที่เป็นการตอบคำถาม สมมติว่าครูตอบกอไก่ เห็นไหมคะ ไม่ถูกต้อง ขอไข่ก็ไม่ถูกต้อง คอควายถูกต้อง และงองูก็ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง โอเค ตรงนี้ทำงานถูกต้องนะคะ ก็คือ เราเขียนโค้ดให้ถูกต้องแล้ว เราก็สามารถกดปุ่มถัดไปได้ กดปุ่มถัดไปก็มาหน้าบทเรียนหน้าสุดท้าย แล้วก็กลับไปก่อนหน้าก็ได้เหมือนกันนะคะ กลับสู่เมนูก็ได้นะคะ สำเร็จแล้วนะคะในส่วนของเนื้อหาบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe กับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ